โอเค สวัสดีครับ Touring Maker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show ขอส่งผลงานล่าสุดไปอีกหนึ่งลำนะครับ วันนี้เป็นคิวแบบครบครบทัวร์อ่า Grand Touring Set นะครับผม ให้กับนี่เลย เจ้า Forza สามห้าศูนย์ รถ Big Scooter คลาส สามร้อยห้าสิบ ซีซี รุ่นยอดนิยม นี่ครับ อ่า วันนี้นะครับลูกค้าเลือกใช้บริการเป็นชุดแต่งนะครับ Grand Touring ชุดเต็มนะ ชุดเต็มคำว่าชุดเต็มในความหมายของพวกเราเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาไล่ไล่เรียงกันดูนะครับว่าว่าว่าสำหรับคันนี้นะครับเลือกสั่งจัดอะไรใส่ของรถแกบ้างนะครับผมอ้าวเรามาดูที่ ด้านหน้าก่อนเลย เอาด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ก็เป็นอะไรที่ จำเป็นต้องจัดจริงๆครับสำหรับสาย touring ใสใสกริบกริบ นี่เลยชิวหน้าจีวีอิตาลี นะครับ ใสใสกริบกริบ ใส่แล้วติดตั้งแล้วเนี่ยดูหล่อขึ้นอีกแปดเบอร์เลยทีเดียวนะเพื่อนนะอ่า ความสูงของตัวชิลจีวีอิตาลีเนี่ยจะสูงกว่าชิลเดิมนะครับสิบเซนติเมตรนะครับไม่ว่าจะเลื่อนขึ้นหรือกดลงต่ำสุดนะครับจะสูงกว่าชิลเดิมสิบเซนติเมตรด้วยกันนั่นเอง นะครับ ตัวชิลเขาเนี่ยนะครับด้านปลายถ้าสังเกตดีๆนี่ผมยืนด้านข้างตรงๆเลยนะนะฮะ สังเกตดีๆนะครับว่าด้านตัวปลายเขาเนี่ยนะครับเขาจะเชิดขึ้นนิดนึงนะครับเพื่อที่จะผลักตัวของลมเนี่ยนะครับให้มันเลยหมวกกันน็อกโดยเฉพาะจะช่วยได้มากนะครับโดยเฉพาะสายที่ชอบขี่แบบ หมวกแบบยกคางหรือเปิดหน้านะครับซึ่งจะทำให้ลมเนี่ยมันเลยหมวกกันน็อกไป เท่ๆสวยๆเลย นะครับแปะตัว โลโก้ Honda อลูมิเนียมให้แล้วเรียบร้อยเท่ๆแบบนี้นะครับ อ้าวมาดูคอนโซลหน้านิดนึงนะครับคอนโซลหน้าเนี่ยลูกค้าเลือกแต่งใส่ชุดเต็มของตัว Panther เลยนะครับผมสิ่งแรกเลยชิ้นแรกก็เลยก็คือชิ้นนี้นะครับชิ้นนี้เราเรียกว่าบาร์อเนกประสงค์นะครับเป็นบาร์อเนกประสงค์ นะครับที่ทาง Panther เราจัดให้และทำสร้างขึ้นมาให้สำหรับ Forza สามห้าศูนย์ โดยเฉพาะนะครับจุดประสงค์ของบาร์ตัวนี้ก่อนเลยอย่างอื่นเลยนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยผมสร้างและออกแบบขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้ลูกผมเวลาที่เขานั่งหน้าสามารถที่จะจับตรงนี้ได้เลยนะครับเหตุผลเพราะว่าตัว Forza สามห้าศูนย์ มันไม่มีที่จับให้กับเด็กๆเวลาที่เขานั่งเบาะอยู่ข้างหน้ากับเรานะครับเพราะนั้นเขาสามารถที่จะจับตรงนี้นะครับบริเวณนี้ก็ได้เลยนะครับแล้วเราสามารถที่จะยึดที่ยึดโทรศัพท์ได้ด้วยเพราะเราทำพื้นที่ ไว้ให้ยึดที่ยึดโทรศัพท์นะครับสามารถที่จะยึดโทรศัพท์ได้หลากหลายยี่ห้อเลยทีเดียวอ่าสำหรับคันนี้ก็เลือกจัดตัวยึดโทรศัพท์แบบอ่า X X Series นะครับของ Motowolf แท้ๆ ติดตั้งเรียบร้อยแบบนี้นะครับตัวนี้ก็ใช้งานง่ายนี่ครับแบบนี้ครับอ่านี่โทรศัพท์ได้หลากหลายรุ่นเลยทีเดียว นะครับติดตั้งตัวอะแดปเตอร์ที่ยึดที่วางแก้วเรียบร้อยครับ นะครับตัวนี้เราชิ้นนี้เราเรียกว่าอะแดปเตอร์นะเพื่อนนะอะแดปเตอร์นะครับแล้วก็เรามีบูทให้มีน็อตสแตนเลสยาวพิเศษให้สำหรับเซตนี้นะครับผมต้องสั่งนะครับแล้วก็ตัวที่วางแก้วเป็นของ Motowolf แท้ๆเป็นรุ่นที่ปรับระดับได้นะครับแบบนี้ นะครับสามารถที่จะปรับระดับ นะครับหมุนอันนี้คืออ่าอันนี้คือขนาดของแก้วน้ำนะครับแก้วกาแฟอเมซอนใส่ได้เลยนะครับหรือแก้วกาแฟหลายๆร้านก็ใส่ได้เลย หกหุบเข้าไปแบบนี้ก็จะเป็นสำหรับขวดน้ำนี่ครับ อ่า อ่าอุปกรณ์ตัวนี้จริงๆแล้วลูกค้าติดตั้งมาก่อนหน้านี้นะครับตัวนี้เราเรียกว่าบาร์กลางแฮนด์นะเพื่อนนะชิ้นนี้นะ อ่าชิ้นนี้เรียกบาร์กลางแฮนด์ เลยขึ้นมานิดนึงครับตัวนี้เป็นอ่าชิ้นที่เราเรียกว่าเป็นบาร์หลังชิล นะครับตัวนี้เป็นงานของ Revolution นะครับเมื่อมีบาร์หลังชิลแล้วเนี่ยมันทำให้เรามีพื้นที่เพิ่มขึ้นนะครับในการที่เราจะติดตั้งอุปกรณ์อ่านะครับเราติดตั้งตัวสวิตช์ไว้บริเวณนี้นะครับสวิตช์สำหรับสปอตไลท์เพราะลูกค้าสั่งติดตั้งสปอตไลท์ด้วยสปอตไลท์ที่เราติดตั้งให้ตัวนี้ก็คือตัว สี่สิบ วัตต์เป็นมินินะครับของ โอ เอ เค เขาของ Oak นะครับก็ถือว่าเป็นไฟที่ มีคุณภาพแล้วก็เรียกว่าตัวโคมเนี่ยงานดีเลยทีเดียวนะตัว body และตัวยึดตัวนี้มาตรฐานเข้าสายเก็บงานอย่างดีนะครับติดตั้งพร้อมกันกับตัวที่ชาร์จ ยู เอส บี นะครับที่ชาร์จ ยู เอส บี ตัวนี้เป็นของ Motowolf แท้นะครับมาจะมีสวิตช์ให้บริเวณนี้ นี่ครับอ่าติดตั้งเรียบร้อยปั๊บนะครับอ่าตัวนี้สั่งติดตั้งเพิ่มก็คือสิ่งนี้เราเรียกว่า ครอบสวิตช์กุญแจ นะครับเป็นตัวครอบสวิตช์กุญแจแบบนี้ครับ อ่าเป็นตัวแต่งของ GTR เขานะครับแผ่นพื้นวางเท้าที่เพื่อนเห็นตัวนี้เป็นแผ่นพื้นวางเท้าของ เอส ทู ซี เขานะครับเขาก็มาให้กับตัวตัวของรถออกมาเลยเพราะรถคันนี้มันเป็นรถตัว touring ที่ลูกค้าเขาอ่าซื้อมาเป็นตัว touring ก็จะมีเครื่องชุดแต่ง เอส ทู ซี มาให้รวมถึง rack ท้ายกันตกแล้วก็ตัวกล่อง SHAD สี่สิบแปด นะครับผมอ่า ติดตั้งกล่องเครื่องมือให้เรียบร้อยนะครับพร้อมกับ Crash Bar ของ Panther นี่ครับกล่องเครื่องมือตัวนี้นะครับสามารถที่จะใส่กุญแจล็อกได้สำหรับรุ่นนี้นะครับผมนี่ฮะ อ่าก็ลึกอยู่พอสมควรเลยนะเพื่อนนะสำหรับตัวกล่องเครื่องมือตัวนี้นะครับหรือจะแปลงไปใส่ขวดน้ำใส่ขวดอะไรก็ได้ขวดเครื่องดื่มได้หลายขวดเลยนี่ฮะลึกลึกพอสมควรเลยเพื่อน เออ ปึ๊บล็อก ครับเก็บงานเก็บอ่าเรียกว่าสามารถที่จะใส่อ่ากล่องอ่าตัวตัวเครื่องมือเพิ่มเติมได้จริงๆโดยที่เวลาที่เราต้องเดินทางไกลๆนั้นเพื่อนนะ ปึ๊บ อันนี้เดี๋ยวเราล็อกอีกทีหนึ่ง ชับ อ่า ไล่มาด้านหลังครับผม ตีนเป็ดถือเป็นของจำเป็นที่ต้องมี ตัวนี้ชิ้นนี้นะครับ เราเรียกว่ากันเตะขาตั้งข้างนะครับ ตัวกันเตะขาตั้งข้างตัวนี้ติดดูแล้วสวยงามขึ้นหลายเบอร์เลยทีเดียว แล้วก็ได้ประโยชน์จริงๆ เวลาที่เราจะเขี่ยเตะขาตั้งข้างลงมันเขี่ยง่ายมาก นะครับอ่าสำหรับคันนี้นะครับสั่ง set up โช้คหน้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่าเป็นชุด kit นะครับอัปเกรดชุดอัปเกรดชุด kit ของ YSS นะครับติดตั้งแล้วก็อัปเกรดให้เรียบร้อยแล้ว ไม่ได้โหลดนะครับ ไม่ได้โหลดสำหรับคันนี้ อ่า ไล่เรียงมาด้านหลังครับ นะครับโช้คหลังเป็นโช้ค YSS G อ่าตัว G Smooth นะครับผมติดตั้งพร้อมกับตัวล็อกโช้คกันขโมยเรียบร้อยนะครับ แล้วก็พระเอกของงานในวันนี้ก็คือชุดกล่อง สาม ใบของ SHAD นะครับตัวบนเนี่ยลูกค้าติดตั้งมากับรถอยู่แล้ว เพราะเป็นรถตัว Touring นะครับผมเป็น SHAD สี่สิบแปด ความจุ สี่สิบแปด ลิตรใส่หมวกกันน็อกได้ สอง ใบ ติดตั้งเบาะพิงให้เรียบร้อยนะครับอ่า rack ที่ลูกค้าใช้เป็น rack ของ เอช ทู ซี ที่มาจากศูนย์ของ Honda นะครับซึ่งมันเป็นดีไซน์เดียวกัน แล้วก็เป็นหน้าตาเดียวกัน รวมถึงขนาดความหนาและความกว้างของบริเวณขาตัวเนี้ย นะครับสเปคเดียวกันกับตัว Revolution นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะใส่ราคาตัวกล่องแล้วก็ตัว rack ของ Revolution ไปให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เรียกว่ากันตก นะครับ ตัวกันตกตัวนี้มาจากศูนย์ ถ้าเป็นตัว Touring ที่เขาให้มาเนี่ยกันตกที่ศูนย์ให้มาเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ และเป็นอลูมิเนียมอลลอยมีรูมาให้ใส่อ่า rack ท้าย rack ข้างได้นะครับ ติดตั้งตัวกล่องข้างเรียบร้อย กล่องข้างเป็น SHAD โชอ่า SHAD รหัสของเขาตัวนี้ก็เป็น SHAD เอช เอส ยี่สิบสาม ความจุข้างละ ยี่สิบสาม ลิตร ตัว SHAD ยี่สิบสาม เนี่ยสามารถที่จะใส่อ่ากระเป๋าโน้ตบุ๊กได้หนึ่งใบนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองสาธิตกันนิดนึงนะครับ ว่า ปึ๊บ ล็อกกดล็อกดึงขึ้นแบบนี้ครับนี่ฮะความกว้างภายในของกล่อง SHAD ยี่สิบสามเขา กดล็อกครับ ยกขึ้นอ่าเดี๋ยวดูอีกทีนะปึ๊บ นะครับกดล็อกดึงขึ้นแบบนี้ครับ ปิดฝาก่อนครับ แล้วดึงออกข้างหลังแบบนี้นะตัว rack ตัวนี้มาพร้อมอะแดปเตอร์ตรงรุ่นให้กับ Forza โดยเฉพาะใส่ได้ตั้งแต่ Forza สามร้อย ที่เป็น Gen สองนะเพื่อนนะ แล้วก็ Forza สามห้าศูนย์ ใส่ได้ทุกคันทุกรุ่นนี่ฮะแบบนี้เลยงานเนี้ยบๆแล้วก็มาพร้อมกับตัวค้ำหลังเหล็กค้ำหลังที่กันโคลงเคงไม่ให้ตัวกล่องเนี่ยดิ้นไปมาระหว่างการเดินทางนะครับ เวลาใส่ เอาตัวเดือยตัวนี้เข้าก่อนนะครับ ปึ๊บ เปิดฝาครับ นะครับ แล้วก็กดสลักบริเวณนี้ กดฝาไอ้กดกล่องลงปึ๊บแล้วปิดฝาครับ เท่านี้เองนี่ครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ตัวกล่อง SHAD เอช เอส สี่สิบแปดปึ๊บ เวลาถอดออกจากตัวรถก็จะประมาณนี้ครับนี่ฮะ อ่ นะครับ เวลาใส่นะครับ ใส่เดือยตัวนี้เข้าไปก่อน แล้วก็ง้างลงมานิดนึง แล้วก็ใส่ปุ๊บ เก็บ แล้วก็ล็อกกลับ สิ่งสำคัญอีกจุดหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะครับผมว่าเนื่องจากตัว Honda เนี่ยเขาให้ตัวกล่อง SHAD สี่จุดแปด มาเนี่ยเขาจะให้สเปคตัวตัวกล่องที่เป็นดอกดำมา ซึ่งตัวกล่องดอกดำเนี่ย มันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนกุญแจกับชุดกล่องข้างได้ เพราะชุดกล่องข้างมันยังเป็นดอกแดงอยู่นะเพื่อนนะ อ่า เพราะนั้นจำเป็นจริงๆที่ต้องพกสองดอกสำหรับเซตนี้นะครับ แต่นะครับถ้าสั่งกับทางร้าน Touring Edition ของเราเนี่ย เราสามารถที่จะจัดหาตัวกล่องบนที่เป็นรุ่นกุญแจดอกแดง แล้วสามารถที่จะเปลี่ยนกุญแจให้เป็นชุดดอกแดงชุดเดียวกันได้เลยเช่นกันนะครับ ก็แจ้งมาแล้วกันนะครับ โอเค สนนราคาทั้งเซ็ตทั้งชุดทั้งหมดนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวใส่รายละเอียดไว้ให้ทุกชิ้นเลยใต้โพสต์นี้เหมือนเดิม ขอบคุณที่ติดตามชม ขอบคุณที่อุดหนุนสินค้าของเราครับ เดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดตอีกทีหนึ่งวันนี้ต้องไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ